สวัสดีครับ วันนี้นะฮะมีของ rare พร้อมล้อแม็กแต่งซิ่งเข้ามาหนึ่งคันนะฮะใครที่กำลังมองหานะฮะ TOYOTA FORTUNER Champ เกียร์ธรรมดานะฮะบอกได้เลยว่ารุ่นนี้หาโคตรยากเลยนะฮะคันนี้จะเป็นตัวเครื่องดีเซลนะฮะ สองจุดห้า ปี สองพันสิบสอง เกียร์ manual นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะฮะผมบอกได้เลยว่านะครับคุณลูกค้าท่านไหนที่กำลังหาอยู่นะครับ จองให้ทันนะต้องย้ำเลยว่าจองให้ทันนะครับเพราะรุ่นนี้ค่อนข้างหายากนะฮะค่าตัวเพียง สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นในนะครับผ่อนก็อยู่ประมาณ แปดพัน นะครับใครที่สนใจนะฮะสามารถติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยหรือว่าจะเข้ามาดูรถมาทดลองขับนะครับก็เข้ามาได้เลยที่ เอส พี Center Car ของเบ้งนะฮะ ปากซอยเสรีไทยมีนบุรีกรุงเทพนะเราเปิดทุกวันเวลา เก้าโมงถึง หกโมงเย็นนะฮะจะสดจะไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะก่อนที่เราจะไปชมนะลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของ เอส พี Center Car ให้หน่อยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย มาฮะคุณลูกค้านะครับอย่างที่บอกต้นคลิปเมื่อกี้นะของตัวนี้นะเป็นตัว rare item เลยนะครับเป็นตัว Fortuner Champ นะฮะรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งรุ่นยอดนิยมนะครับมาพร้อมกับไฟหน้านะครับฮาโลเจนแล้วก็จะมีไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับได้เป็นโฉมแชมป์ไฟตัดหมอกคู่หน้ากระจังหน้านะฮะจะได้เป็นสีโครเมียมนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวเครื่อง ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo นะครับ Intercooler นะเป็นเทอร์โบแบบแปรผันนะครับอ่ะมาดูในส่วน part ด้านข้างนะครับคันนี้รัดด้วยกับล้อแม็กนะฮะขอบ สิบแปด นะฮะยางปี สองพันยี่สิบสามนะฮะสวยๆซิ่งๆแบบนี้เลยดิสเบรกคู่หน้านะครับกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับผมบันไดข้างเนี่ยบอกได้เลยว่ารองรับน้ำหนักนะฮะร้อยกว่าโลเลยนะฮะนี่เลยนะครับเบ้าเปิดเป็นสีโครเมียมนะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันนะครับในส่วนตัวรถนะการันตีนะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะนี่นะครับเรารับประกันตรงนี้ด้วยนะครับ มาดูด้านท้ายโอ้ไฟท้ายโคตรเท่นะฮะคันนี้นะครับเป็นไฟท้ายสีรมดำนะครับ นี่เลยนะครับเป็นไฟเบรก แอล อี ดี แล้วนะครับอ่านะครับนะกล้องหลังยังไม่มีให้นะครับแต่เรามีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์มาให้ ท่อซิ่งมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับมีที่ปัดน้ำฝนมีในส่วนของกระจกไล่ฝ้าสปอยเลอร์ไฟเบรกรุ่นที่สามอ่ะมาดูภายในกันนะฮะว่าจะเป็นยังไง นะ Fortuner นะครับเอกลักษณ์ภายในของเขายังไงมันก็คือ Fortuner นะครับนะเบาะแถวที่สามเนี่ยจะพับแขวนด้านข้างแบบนี้นะครับตั้งแต่ตัวยุคแรกยันปัจจุบันนะนะนะแล้วก็คิ้วคิ้วนะฮะน็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับเลยนะครับผม อ่าตัวนี้เป็นแอร์ราวและด้วยนะครับ บอกได้เลยว่านะครับพี่ๆนะครับที่ขับ นะครับโบ๊ทขับแก๊ปขับต่างๆนะ ขับรับแขกเนี่ยค่อนข้างหาเยอะมากรุ่นนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าถ้าพี่ได้เห็นคลิปนี้นะพี่อย่ารอช้านะครับจองให้ทันนะครับเดี๋ยวไปดูภายในกันต่อนะครับ นี่ภายในนะฮะแถวที่สองเดี๋ยวผมไปนั่งให้ดูนะ ตัวนี้นะครับก็ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะมันสามารถขยับเบาะไปได้นะครับ ก็นั่งสบายนะครับนะมันก็จะเป็น headroom legroom ต่างๆนะฮะนั่งสบายเลยมีที่จับด้วยแล้วก็มีแอร์นะฮะแอร์ราวมาให้นะครับ ตัวนงตัวน็อตต่างๆ เดิมๆไม่มีขยับนะครับนะด้านข้าง sealer ต่างๆเดิมๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะฮะมีตัวล็อกกันเด็กเปิดจากด้านในด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนะฮะ กุญแจรีโมทสามปุ่มแบบนี้นะครับ แต่ประตูนะครับก็ เป็นสี two-tone นะฮะสีเทาตัดกับสีเบจนะครับ กระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับเซ็นทรัลล็อกนะครับ เบาะยังเป็นแบบ manual นะครับนะครับ เป็นแบบ manual แล้วก็กระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยสี่ก้านนะครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย multi นะครับนะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นกว่าโลนะครับ นะเครื่องเสียงก็จะเป็นเครื่องเสียงเดิมจากโรงงานแอร์ manual เกียร์ manual นะครับห้า speed นะครับผมนี่สวยๆเลยภายในนะครับ อ่านะครับการันตีนะ body โครงสร้างผมบอกแล้วนะของเราการันตีนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องต่อนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องนะฮะอย่างที่บอกนะครับ เป็นตัวเครื่อง ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo นะครับ ติดตัวค้ำ นะครับ มาให้นะฝากระโปรงไม่ต้องแบบ นะเปิดมือเดียวก็ได้นะฮะแก้มเดิมคานหน้าเดิมๆนะฮะเครื่องไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับ รถคันนี้จะเป็นรถปี สองพันสิบสอง นะครับ เดือนมกรานะครับ อ่า นี่เลยเป็นตัวเครื่อง สอง เค ดี นะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่ได้เห็นคลิปนี้แล้วได้เห็นรีวิวที่ผมรีวิวให้แล้วนะครับนะสนใจนะครับก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์ด้านล่างนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าถ้าสนใจนะพี่อย่าคิดนานนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ทันนะ พี่จะจัดไฟแนนซ์พี่จะซื้อสดได้หมดเลยนะครับ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะครับ พี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็ นะครับสามารถนะครับติดต่อมาวิดีโอคอลนะครับ ดูตัวรถรอบคันได้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกัน เจ้าตัว Fortuner Champ นะฮะ สองจุด ห้า G เกียร์ manual ปี สองพันสิบสอง คันนี้นะฮะ ค่าตัวเพียง สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สนใจติดต่อด่วนเลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่อง เอส พี Center Car ของเบ้งด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาได้ลงคลิปใหม่นะฮะคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมมา เอส พี Center Car ของเบ้งก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ